สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะ อ่ะ แม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ มีสายตาหลายคู่จ้องมาที่คุณ มีทั้งดีและไม่ดี มองมาพร้อมๆกัน อ่ะ เรามาดูเลยนะคะ ว่ามันมีสายตาอะไร จ้องเนี่ย หลายคู่เลยจ้องมาทางคุณเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะไปดูขอดูพลังงานตัวคุณก่อนเนาะ เออ ดูสิ ดูพลังงานของคุณนะคะ โอ้ย พลังงานคุณนี่นะ ใบแรกเลย อ่ะ เดี๋ยวขอห้าใบนะคะ โอ้โห คุณนี่ ผ่านทุกเรื่องราวมาจริงๆ โอ้ย ตอนนี้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ อืม โอ้โห ตอนนี้พลังงานคุณนะ แฮปปี้มาก โอ้ย มันเหมือนนี่ เหมือนเจ้าหญิงนั่งกินนอนกินอย่างนี้เลยนะ ไปเที่ยวท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่นะ พลังงานคุณดีมาก แล้วในบางคนนี่อาจจะเป็นแม่บ้าน ทำงานอยู่ที่บ้าน หรือทำงานอะไรที่อาจจะไลฟ์ไลฟ์ทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อ่ะ มีความสุขแฮปปี้นะ มีครอบครัวที่ดี อืม ถ้า ถ้าคนที่ไม่มีแฟนหรือไม่มีครอบครัวก็อาจจะมีความสุขในการทำงานของตัวเองไง ไพ่ The World เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าคุณนี่โอ้โหผ่านอุปสรรคมาหมดแล้วอะ ตอนนี้คุณชนะ วิ่งเข้าเส้นชัยคุณแล้ว ผ่านเส้นชัยมาแล้ว เป็นนี่เลย แต่งตัวสวยๆ นั่งจิบไวน์อย่างนี้เลย แบบนี้เลย หรือบางคนก็นี่ทำงาน ทำแต่งงาน หรือบางคนอาจจะทำงานที่แบบว่าเกี่ยวกับหน้าตาก็ได้นะ ทำงานไลฟ์อะไรเกี่ยวกับหน้าตาอะไรเงี้ย หาเงินเกี่ยวกับการ การกินอะไรอย่างงี้ก็ได้ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการกิน การท่องเที่ยวได้หมดเลยนะ เออ เออ นี่คุณแฮปปี้มาก ในพลังงานที่คนมาดูวันนี้นะ ถ้าไพ่ The World ขึ้นมานะ ดินน้ำลมไฟได้หมดเลย ทุก ทุกพลังงาน ทุกธาตุ ทุกธาตุมาดูคลิปนี้นะคะ ได้หมดเลย อืม แล้วเป็นคนที่แบบ มี เขาเรียกอะไร เก่งอะ มีหลักในการทำงานของตัวเองอะ หาเงินด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น มีความสุข หรือบางคนอาจจะนี่ทำงานเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะ ที่แบบว่าต้องใช้ครอบครัว ในบางคนอาจจะมี มีครอบครัวแล้วก็ทำงานร่วมกันกับครอบครัว ประมาณอย่างนั้นก็ได้ เออ แล้วบางคนที่ชอบเที่ยวมาก ชอบท่องเที่ยว ไปนู่นไปนี่นะ อืม ถ้าไม่ท่องเที่ยวก็อาจจะเที่ยวในประเทศก็ได้ แต่บางคนนี่มีสิทธิ์อาจจะออกนอกประเทศเนาะ เพราะมันขึ้นกับ The World เนาะ เออ ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย บ่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ อ๋อ ไม่ใช่ แม่หมอลืม อันนี้พลังงานคุณจบแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูหัวข้อกันเลย ไปดูหัวข้อเลยนะคะ มีสายตาหลายคู่ จ้องมาที่คุณ มีทั้งดีและไม่ดี มองมาพร้อมๆกัน อ่ะ เราไปดูสิ มีสายตาอะไรจ้องมาที่คุณบ้าง อยากรู้จัง สายตาอะไรที่จ้องมาทางคุณเหรอ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไอ้นี่มา อืม ใบนี้เลย โอ้โห แปดถ้วย สายตาที่จ้องมาที่คุณเนี่ย เป็นสายตาอริศัตรูคุณใบแรกขึ้นมาเลยนะ ตัวตนเขาขึ้นมาเลย อริศัตรู หรือคนที่เคยทำให้คุณเสียใจเสียอกเสียใจอ่ะ นี่คือสายตาที่เขาจ้องมอง หรือพวกที่คอยสอดส่องคุณนั่นแหละ อืมเนี่ยที่จ้องมองคุณอยากรู้ชีวิตคุณอะว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง สายตาแรกเลยนะ อริศัตรูขึ้นมาก่อนเลย ตัวตนก็ขึ้นมาก่อนเลยอะคนที่ทำให้คุณแบบเสียใจอะ ทำร้ายจิตใจคุณอะคนนั้นแหละ อ่า เป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นอะไรได้หมดเลยนะ อริศัตรูคุณก็ได้ เออ คนในคนในครอบครัวก็ได้นะ เพราะแปดเนี่ยมันรวมหมดเลย อริศัตรูคนในครอบครัว เจ้านาย ลูกน้องอะไรได้หมด เออ อ่ะ ดูต่อค่ะ ดูสิ มีอะไรอีก โอ้ย นี่ King of Cup คนที่ ตัวตนคนเมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว นี่ มาอีก คนที่ดูภายนอกดูใจดีใจดี แต่จริงๆอ่ะ เขามองคุณ เขาเฝ้าดูคุณอยู่นะ แล้วแปลได้สองอย่างนะ อาจจะเป็นเจ้านายคุณ คนที่เขารักคุณนั่นแหละ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้า King of Cup ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน คนที่เอ็นดูคุณ คนที่รักคุณจริงๆ หรือครอบครัวคุณที่เป็น คนที่คุณเคารพอะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะ เออ แล้วคนคนนี้รักสัตว์ด้วย เออ ชอบเลี้ยงสัตว์ หรือถ้าไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ก็คือรักสัตว์อะ เป็นคนแบบว่าจิตใจดีอบอ้อมอารีอะไรเงี้ย อืม อันนี้คือสายตาอีกสายตาหนึ่ง ผิดกับใบแรกนะ แต่ใบแรกขึ้นมาก่อนเลย ตัวตนเขาขึ้นมาเลยนะ เขาอยากบอกคุณเลยว่า ฉันนี่แหละ สายตาที่เข้ามาดูคุณคนแรกคือ อริศัตรู คนที่ทำร้ายคุณ ส่วนคนที่สองเนี่ย ใบที่สองเนี่ย คือคนที่เขารักคุณ คนที่เขา ดูแลอยากดูแลคุณ อืม ก็มีหลายหลายอย่างอ่ะ อาจจะเป็นเจ้านาย เจ้านายคุณลูกน้อง คุณอาจจะเป็นเจ้านายแล้วลูกน้องเขาก็รักคุณอะไรอย่างนี้ ในบางคนเนาะ หรืออาจจะเป็นอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม เป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือ ถ้าเป็นเจ้านายก็ชอบช่วยเหลือลูกน้อง อืม ประมาณอย่างนั้น อ่ะ ดูต่อ มีอีกไหม มาสองตัวตนแล้วนะ ตัวตนที่ทำร้ายคุณ กับตัวตนที่รักคุณ นี่ อ่ะ อุ้ย ใบนี้มาเลย อุ้ย เพื่อน นี่ อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มเพื่อน สายตากลุ่ม กลุ่มพวกที่ชอบเที่ยวกับคุณน่ะ ชอบปาร์ตี้อ่ะ เออ หรือว่าเป็นกลุ่มเพื่อน ไปเที่ยวด้วยกัน สังสรรค์ด้วยกัน อ่า ถ้ากลุ่มเนี้ย ไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีกับคุณนะ ก็คือเป็นเพื่อนคุณอะ อืม เพื่อนคุณ นี่มาสามแล้วนะ กลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้คิดร้ายกับคุณอะ อืม อ่ะ ดูต่อ กลุ่มบอกว่าชอบแบบทำอะไรร่วมกันอะไรเงี้ย อ่ะ ดูต่อ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเพื่อน ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เขารู้จักคุณอะ อืม เพราะทีออฟเขาก็แปลเป็นคนที่เขารู้จักคุณ คนที่เคยแบบเป็นเพื่อนเก่าหรือเคยเที่ยวด้วยกันก็ได้นะ ถ้าตอนนี้คุณบอกตอนนี้ปัจจุบันคุณไม่คบใคร คุณไม่มีเพื่อน อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณ เพื่อนเก่าๆคุณอะ อืม อ่ะ ดูต่อ เพื่อนสมัยเรียนก็ได้ ประมาณอย่างนั้น หรือถ้าคุณเรียนอยู่ก็เพื่อนในโรงเรียนคุณนั่นแหละ ที่คุณเลิกคบไปแล้ว เขาก็ไม่ได้คิดร้ายกับคุณนะ อ่ะ ดูต่อ อ่ะ อุ้ย สั่นขึ้นมา อันนี้นี่แปลเลย ถ้าเป็นใบนี้ขึ้นมานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน จักรวาล เดอะซัน แม่หมอแต่แปลเป็นอันนี้เลยนะ จักรวาล เบื้องบน มองคุณอยู่ อืม โอ้มีครบเลยนะ อันนี้คือครบ อืม และหลักๆอะ ถ้าคุณ ถ้า ถ้าใบแรกขึ้นมาหลักๆเลยนะ คนที่ทำให้คุณเสียใจ หรือธาตุน้ำกับธาตุดิน คุณรู้จักคนที่เขาทำร้ายคุณเวลาเขาเป็นคนธาตุอะไร นั่นแหละ เออ นี่ แล้วก็มีธาตุไฟด้วย พระอาทิตย์ อืม อ่ะ ดูต่อ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟขึ้นมาแล้วนะ สามธาตุแล้ว อ่า ดูต่อนะคะ อีกใบหนึ่งดูซิ มีใครอีก โอ้ย นี่ คู่แข่งการงานของคุณ คุณมีคู่แข่งไหม คนที่ทำงานอะ กลุ่มที่ทำงาน นี่ไพ่ไพ่ใบนี้ตกมา กลุ่มที่ทำงานกับคุณน่ะ หรือ partner คุณหรือเพื่อนเพื่อนคู่หูคุณน่ะ เพื่อนทำงานด้วยกันน่ะ เออเนี่ย ห้าพลังงานหนึ่งสองเออห้าพลังงานเลยนะ แต่มันมีสองพลังงานที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับผู้ใหญ่ที่เขารักคุณน่ะ ให้ความเคารพคุณน่ะ เออมีพลังงานเด็กด้วย อ่ะใบนี้ก็เป็นเด็กได้เหมือนกัน The Sun เออ มีพลังงานเด็กคนที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะ จ้องมองมา แต่ไม่ได้คิดไม่ไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีหรอกคิดคิดโอเค มีแค่ใบแรกเนี่ย เป็นอริศัตรูคุณแน่นอน มันขึ้นมาคนที่เคยทำร้ายคุณน่ะ เคยพูดจาคำพูดเสียดสี ไอ้คำพูดไม่ดีคำพูดแบบดูถูกคุณน่ะ เนี่ยใบแรก แต่นอกนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ มีแค่ใบแรกที่คิดไม่ดี อืม แล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขามองคุณเนี่ยทำไม เขามาจ้องมองคุณเพื่ออะไร กลุ่มคนพวกเนี้ย ดูใบแรกเลยนะ แม่หมอจะดูตามไพ่ใบแรกใบนี้มันนี้เลยนะ เขามองคุณเรื่องอะไร เขาจ้องคุณเรื่องอะไร ดูสิ ศัตรู คนที่ทำร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณเสียใจ ในเรื่องคำพูดการกระทำทั้งหลาย ดูสิ หูยมันขึ้นมาเนี่ย สามดาบ ขึ้นกับ Eight of Cup มันบ่งบอกเลยว่าแบบ คนพวกนี้มันมันไม่ได้คิดดีกับคุณอะ มันจะทำคุณอีก มันอยากจะทำคุณอีก มันอยากจะกลั่นแกล้งคุณอีกอะ เพราะเพราะมันยังยังรู้สึกว่ามันไม่พอใจ ยังไม่สะใจอะ ถ้าพูดแบบในแง่แบบนี้นะ ยังไม่สะใจที่ทำร้ายคุณอะ ขนาดทำร้ายคุณขนาดเนี้ยเนี่ย สามดาบขึ้นมาแล้วทำร้ายความรู้สึกคำพูดการพูดการจา ไอ้พวกที่ก็ทำร้ายคุณเนี่ยหลักๆเลยโอ้โห มันขึ้นมาบอกตัวตนชัดเจนมาก ตัวเขาอะตัวที่เขาว่า เขาก็ยังคิดไม่ดีกับคุณอะ ก็คือเมื่อกี้เราถามว่าเขาเขาต้องการอะไร นี่ ต้องการอยากจะกลั่นแกล้งคุณทำร้ายคุณให้ร้ายคุณเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน ก็คือเกลียดคุณอะ ถ้าพูดแบบง่ายๆเลยนะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเนี่ย ใบที่สองเนี่ย เขาทำไมเขาถึงจ้องมาที่คุณ เพราะอะไร ดูสิ ใบแรกนี่บ่งบอกเลยเขายังอยากจะแบบว่ากลั่นแกล้งคุณเหมือนเดิม อยากจะบูลลี่คุณเหมือนเดิม อยากจะใส่ร้ายคุณเหมือนเดิม อยากจะทำให้คุณแบบอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจเหมือนเดิม นี่ แต่ใบที่สองอะ มาดูใบที่สองค่ะ ดูใบที่สองว่า เนี่ย ใบที่สองที่บอกเจ้านายหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อะ เจ้านายลูกน้อง คนที่รักคุณอะเอ็นดูคุณคนใจดีใจดีดูดิเขาต้องการอะไร โอ้นี่ไฟ อ๋อเขา เขาพูดถึงเรื่องเงินนั้นคนนี้นะ เขาต้องการอะไรเขาต้องการดูอ๋อเขาอยากรู้ว่าว่าคุณมีเงินใช้หรือ หรือลำบากไหมเพราะเขาถ้าขึ้นกับไพ่ ไพ่ King of Cup บ่งบอกว่าเขาเป็นห่วงเป็นห่วงคุณเรื่องการเงิน เงินที่คุณใช้หรืองานที่คุณไปทำอ่ะมันมันดีเหมือน เหมือนที่ทำกับเขาไหมอะไรประมาณเนี้ย เออถ้าคุณออกมาจากคนคนนี้แล้วนะ เพราะว่าเราเราพูดถึงมีสายตาจับจ้องมาที่คุณเนาะเขาแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ใน ในในพลังงานของพวกเขาแล้วในกลุ่มหรือคนที่คุณรู้จักแล้ว อืม แปลได้ก็คือเขาเป็นห่วงคุณเรื่องเงินเรื่องการใช้จ่ายหรืองานที่คุณทำตอนนี้มันเหนื่อยไหมมันบาดเจ็บไหมมัน ทำได้ไหมมันเหมือนที่จะอยู่กับเขาไหมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็คิดดีกับคุณนะอันนี้เป็นห่วงนะเป็นไพ่เป็นห่วงนะ เออเป็นห่วงเรื่องเงินหลักๆเลยเป็นห่วงคุณเรื่องเงิน ใช้จ่ายยังไงพอใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูใบที่สาม ใบที่สามนี่บ่งบอกอะไร เพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียน หรือเพื่อนปัจจุบันก็ได้นะ เออ กลุ่มเพื่อนอ่ะอืม ดูซิว่าเขาต้องการอะไรที่เขาจับจ้องมาที่คุณเนี่ย อุ้ยใบนี้เลยขออุ้ย อุ้ย Eight of Cups เขาต้องการอะไรเขา เขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาอยากเห็นชีวิตคุณดีขึ้น เขาเป็นห่วงคุณนั่นแหละคล้ายๆคล้ายๆใบที่สองเลย ผิดกับใบแรกเลยนะ เออมันมีหลายหลายคนนะเนาะมันมีพลังงานหลายกลุ่มเนาะ เนี่ยกลุ่มที่สองไอ้กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเพื่อนคุณ ก็บอกแล้วว่าไพ่มันบ่งบอกเลยว่าเขาไม่ได้คิดร้ายกับคุณอะเพราะว่ามันเป็น Three of Cups ไง ก็คือเขาอยากเห็นคุณประสบความสำเร็จอยากเห็น คุณแต่งงานในบางคนนี่กำลังจะแต่งงานไหม เนี่ยเขาอยากจะรู้อะอยากจะเห็นอะกลุ่มคนพวกเพื่อนเก่าๆคุณอะคนที่เขาเขาเป็นเพื่อนแล้วเขาจริงใจกับคุณจริงๆรักคุณจริงๆอะอืมกลุ่มพวกเนี้ย คือไม่ได้คิดอะไรแค่แบบว่าเป็นห่วงว่าตอนนี้ชีวิตคุณมันดีใช่ไหมเอออาจจะได้ข่าวว่าคุณกำลังจะแต่งงานในบางคนนะ หรือ ในบางคนเนี่ยชีวิตคู่เป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคุณอะที่เคยแบบอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็แยกย้ายกันเพราะหน้าที่การงานอะไรเงี้ย หรือชีวิตมากขึ้นหรือบางหรือตัวคุณอาจจะมีแฟนแล้วไปอยู่กับแฟนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มกลุ่มกับพวกเขาแล้วเป็นเพื่อนเก่าๆคุณนั่นแหละอืม อ่ะดูต่อดูซิ The Sun เนี่ย อยากรู้อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ หลักๆเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะหนึ่งเก้าขึ้นมา เลขเก้าเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม อ่ะ ดูสิ ดูอ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเนี่ย จับจ้องมาที่คุณเนี่ย คือท่าน ท่านอยากรู้อะไร ท่านต้องการอะไร หรือว่าท่านมีอะไรจะบอกคุณ ดูสิ โอ้ยนี่ ท่านน่ะ ไม่ได้เป็นห่วงอะไรคุณ แล้วท่านรู้ ท่านรู้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองสูง ท่านดูคุณอยู่ ท่านกำลังดูงานที่คุณทำเนี่ย กับบททดสอบที่คุณได้รับเนี่ย นี่แปลหลายอย่างเลยนะ บททดสอบงานที่คุณกำลังทำอยู่ จะประสบความสำเร็จไหม จะทำได้ไหม จะผ่านไหม ท่านกำลังมอง ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ไม่ต้องห่วง คุณผ่านแน่นอน เพราะเป็นไพ่ ถ้าคนทำไม่ดีใช่ไหม คนทำไม่ดี แล้วท่านก็ดูด้วยว่าคุณดี คุณทำดีไหม คุณทำไม่ดี ถ้า ถ้าทำไม่ดีคุณอาจจะโดนลงโทษนะ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมา justice เป็นไพ่ที่รู้ มีความเที่ยงธรรมสูง มีอ่า มีหลักการเป็นของตัวเอง เป็นคนที่ เป็น เป็น เป็นลูกรักของท่านน่ะ แล้วท่าน อ่า เขาเรียกอะไรนะ ท่านดูคุณอยู่อะ ท่านกำลังดูแล้วก็เหมือนจะแบบ อยากให้คุณได้ดีกว่านี้ เออ เหมือนท่านกำลังทดสอบคุณดูคุณอยู่ นี่คือสิ่งที่ท่านพูดมาผ่านไพ่เลยนะ แม่หมออ่านตามไพ่เลย อืม ท่านดูคุณอยู่ว่าคุณจะผ่านได้ไหม บททดสอบที่คุณเจอเนี่ย อาจจะเป็นผู้คนอะไรเงี้ย เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตาม เพราะไพ่เปิดมาเนี่ยมันแต่ละเรื่องมันคนละเรื่องกันเลยนะ อาจจะมีพลังงานหลายคนมาดูคลิปนี้นะคะ นี่แหละ หรือบางคนอาจจะเป็นลูกรักของท่านต้องมาดูคลิปนี้ หลักๆนะ คนที่เป็นลูกรักของท่านนะ จะต้อง คือท่านเป็นหมายเลขเก้าอ่ะ ท่านจะมี อ่า หมายเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เลขเก้า อ่า เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขของจักรวาล เบื้องบน เหมือนกัน หนึ่งกับเก้าเนี่ยเหมือนกัน คล้ายๆกัน แต่ว่าหลักๆเลยเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม แล้วหมอพ่อแม่หมอรู้เรื่องตัวเลขเหมือนกันค่ะ อ่ะ แถมยังสิบเอ็ดอีกนี่ หนึ่งหนึ่ง เป็นเลขเบิ้ล เป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเลข อ่า บอก หรือในบางคนเนี่ยอาจจะได้ ได้เซนส์จาก จากการเห็นตัวเลขก็ได้นะ คุณลองไปสังเกตนะ คุณเคยเห็นตัวเลขแบบเบิ้ลไหม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  สองสองสอง สามสามสาม อะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย แล้วแต่ มันมันเป็นเหมือนทรายที่บอกคุณมาว่า คุณจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนั้น หรือคุณเป็นไปหรือคุณคิดอะไรอยู่ คุณลองสังเกตเลยคุณเห็นเลขตัวไหนซ้ำๆบ่อยๆที่เป็นเลขเบิ้ลน่ะ คุณลองไปอ่านข้อมูลน่ะ ใน Google ก็ได้ มันมีมันมีอยู่ เออ ลองไปลองไปหาดู ถ้าคุณเห็นเลขแบบนี้บ่อยๆนะ แสดงว่าคุณน่ะ เป็นเป็นอ่าเกี่ยวกับเบื้องบนน่ะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับเบื้องบน เกี่ยวกับคุณมาทำภารกิจบางอย่าง เกี่ยวกับคุณเป็นคนที่ถูกเลือกให้มาทำภารกิจ ให้มาเรียนรู้บทบทบาทในชีวิตของคุณน่ะ อืม เนี่ย อันนี้แม่หมอตีจากไพ่เลยนะคะ อ่ะ ดูต่อ ดูอันสุดท้ายเลย อันสุดท้าย Two of Wands เพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อน เพื่อนที่อยู่ข้างๆคุณอะ เพื่อนที่สนิทกับคุณ อันนี้ อันนี้คนที่อยู่กับคุณปัจจุบันนะ คนที่อยู่ข้างๆคุณ ที่สนิทกับคุณ ที่ทำงานร่วมกัน เป็น partner กันอะไรเงี้ย ได้หมดเลย เออ หรือถ้าเรียนอยู่ก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกัน เป็นเพื่อนที่นอนด้วยกัน อยู่ด้วยกันในห้อง ถ้าเป็นมหาลัยก็อาจจะแบบ soulmate ใช่ไหม เออ soulmate อ่ะ เออ ดูต่อค่ะ อุ้ย ขอใบนี้ อุ้ย เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงคุณ ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นห่วงสิ ก็เหมือนแบบเป็น เป็นสไตล์เพื่อนอะ เขาอยาก เขาอยากรู้อะไร ตอนนี้เขาดูว่าตอนนี้ทำไมคุณแบบว่านิ่งได้ อยู่ได้คนเดียวอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็อยากรู้ชีวิตคุณนั่นแหละ ทำไมคุณอยู่ได้ อยู่คนเดียวได้ เพราะพลังงานคุณน่ะ มันขึ้นมาตอนแรกที่แม่หมอดูพลังงานคุณน่ะเนาะ มันขึ้นซันตอนแรกอะเนาะ คนที่เป็นพระอาทิตย์อะก็ร้อนนะเนาะ คุณอาจจะเป็นคนจิตใจ ไม่ใช่จิตใจ เป็นคนอารมณ์ร้อน เสียงดัง พูดแบบขวานผ่าซาก พูดแบบเสียงดัง พูดแบบไม่คิดอะไรเงี้ย ประ- ประมาณอย่างนั้น แต่ตอนนี้เหมือนเขาดูว่าคุณอะสงบขึ้น เงียบขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ทั้งๆที่จริงๆคุณก็ไม่ได้อายุเยอะมากนะ ในบางคนนะ เหมือน เหมือนเริ่มรู้ รู้ เขาเรียกอะไร เหมือนเริ่ม เริ่มรู้พลังงานของตัวเองอะ เขาเรียกอะไรนะ แม่หมอแบบเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้เรียกอะไร จักระ อาจจะมี มีจักระ เออ แม่หมอไม่รู้ แม่ แม่หมอไม่รู้ว่ามันพูดถึงเกี่ยวกับอะไร คือจักระแต่ละจักระ จักระความคิด จักระอะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเขามองว่าคุณอะแบบ มีพลังตรงเนี้ยมากขึ้น จากคนอารมณ์ร้อนกลายเป็นคนแบบสงบเงียบ เป็นคนที่แบบนิ่งขึ้น ดูเงียบขึ้น ดูขรึมขรึม ดู ดูไม่ค่อยพูดอะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาก็สังเกตคุณแต่เขาไม่ได้คิดอะไรหรอก เขาก็แค่มองเฉยๆว่า คุณเป็นอะไร หรือถ้าพูดอีกอย่างก็เขาอาจจะเป็นห่วงคุณก็ได้ คุณก็คุณเป็นอะไรทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คนที่อยู่ข้างคุณนะ เออทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่แบบลุยๆดุดุดูแบบซ่าๆดูแบบไปไหนไปกัน แต่ตอนนี้เหมือนอยากอยู่คนเดียวสงบเงียบมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เออ ประมาณอย่างนี้ อืม อ่ะแม่หมอจะไม่เปิดเพิ่มแล้วเนาะ เพราะว่าจะดูแค่นี้ ก็เนี่ยเขาจะว่าอย่างเงี้ยแหละ ประมาณแบบ ดูแล้วเหมือนตอนนี้คุณแบบ ดูดีขึ้นเนาะ ดูไม่เหมือนแบบอารมณ์ร้อน เพราะอารมณ์ร้อนมันก็ทำให้คุณคุณดูไม่ดีเนาะ ตอนนี้เหมือนคุณดูดี ดูแบบว่า ดูโตขึ้นอะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย คนที่เขาเคยทำงานร่วมกับคุณ หรือคนที่อยู่ข้างๆคุณอะคนที่เขาดูคุณอาจจะเป็นคนรักคุณก็ได้นะ อาจจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปก็ได้ แต่เปลี่ยนของคุณมันไม่ได้เปลี่ยนไม่ดีนะ มันเปลี่ยนดี มันดู เหมือนเขาอ่านคุณไม่ออกอะอืม ประมาณอย่างนั้น อ่ะแม่หมอก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ